วันนี้นะคะพบกับซินแสไฮนะคะ วันนี้จะดูดวงให้กับคนเกิดราศีพฤษภนะคะ ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คนเกิดราศีพฤษภดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีพฤษภนะคะ คนราศีพฤษภนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆเนาะปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆนะคะ ราศีพฤษภปีนี้มีโอกาสปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรหลายอย่างนะคะ ปรับเปลี่ยนเรื่องการงาน ปรับเปลี่ยนระบบ อะไรหลายอย่างกับตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามัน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  เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะ อาจจะมีบางคนอาจจะใช้เงินเยอะนะคะ ก็จะแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองแก้ไขคิดใหม่ทำใหม่ปรับปรุงตัวใหม่นะคะ บางบางคนปีที่แล้วก็มีหนี้สินอะไรเยอะแยะวุ่นวายหลายเรื่องนะคะ ปีนี้เหมือนว่าจะตั้งใจนะคะ ตั้งเป้านะคะ ตั้งเป้า จะทำตัวใหม่ให้ดีขึ้นนะคะคนราศีพฤษภนะจะปรับเปลี่ยนตัวเองริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบความคิดอะไรใหม่ๆนะคะอาจะเหมือนว่ามีระเบียบแบบแผนในการใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ราศีพฤษภก็จะเหมือนว่าปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เหมือนจะสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นนะคะ ราศีพฤษภนะปีปีนี้นะคะ มีโอกาสที่จะทำอะไรที่แบบเข้มแข็งอดทนนะคะ ตั้งใจมากขึ้นนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ การงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เริ่มอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ บางท่านก็อาจจะมี ปรับเปลี่ยนงานใหม่ หางานใหม่นะคะ แต่จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี บางคนก็อยู่ในบริษัทเดิมนั่นแหละ แต่มีเหมือนว่าพัฒนาตัวเองศึกษาหาความรู้มากขึ้นในการทำงานนะคะ ให้ก้าวให้การงานก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ราศีพฤษภนะคะอ่า เอ่อเขาเรียกว่าจะมีกฎระเบียบในตัวเองมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่แบบว่าตั้งเป้านะคะ ปีนี้ตั้งเป้าอะไรไว้นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ที่คุณคิดไว้ตั้งใจไว้ที่คุณจะทำเหมือนตั้งเป้าจะเก็บเงิน ก็จะเก็บได้สำเร็จ บางคนจะตั้งเป้าที่จะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนว่าจะมีแบบแผนแบบเหมือนฟิกตัวเองอ่ะบอกตัวเองอ่ะฉันต้องทำให้ได้นะ สร้างฐานะตัวเองให้ได้นะตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าก็จะทำได้ตามความคิดนะคะที่ตั้งไว้นะคะ แต่ถามว่ามีอุปสรรคปัญหาไหมก็มีนะคะ มันก็ไม่ได้เหมือนว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่คิดไว้นะคะ มันก็จะมีปัญหามีมรสุมนะคะ บางคนมีเขาเรียกว่ามีกรรมเก่ามีวิบากกรรม เก่านะคะทำอะไรมันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างความเครียดบ้างแล้วก็ราศีพฤษภก็ระวังเรื่องของคิดมากนะคะเจ็บป่วยระวังเรื่องของความเครียดระวังเรื่องของอ่าคนใส่ร้ายป้ายสีระวังคนเอาเปรียบระวังเรื่องของศัตรูนะคะระวังเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะก็ให้ระวังด้วยนะคะให้ราศีพฤษภนะคะในปีนี้ก็ทำบุญเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยระวังอุบัติเหตุนะคะอ่าบางคนก็อ่าบางคนก็มีโอกาสได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะอ่าจะดูเรื่องของการเงินซิว่าเป็นยังไงนะคะ คนราศีพฤษภเนาะ อ่าพฤษภการเงินเป็นยังไงบ้างค่ะ พฤษภการเงินในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอืม การเงินก็มีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะแต่ก็จะค่อยๆเคลียร์จัดสรรนะคะเพราะว่าปีที่แล้วมันมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายเงินนะคะมีหนี้สินมีภาระที่ต้องใช้จ่ายเงินแต่ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอุปถัมภ์นะคะในเรื่องของการเงินให้ผ่านพ้นแก้วิกฤตปัญหาการเงินในช่วงช่วงนี้ไปได้นะคะอ่าก็ยังพออ่าเขาเรียกว่าหาได้อยู่เงินนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะอืมในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงปีนี้มันอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะรายรับมันอาจจะน้อยนะคะต้องขยันเพิ่มขึ้นเนาะการการงานเป็นยังไงบ้างราศีพฤษภนะคะการงานอืม การงานก็มีความมั่นคงนะคะการงานก็มีความเขาเรียกว่าหาเงินได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่า ก็ระวังเรื่องของเอ่อ ระวังเรื่องของมีอุปสรรคปัญหาในที่ทำงานนะคะระวังเรื่องของการโดนหักหลังนะคะ บางคนก็แบบว่าโดนกลั่นแกล้งโดนเอาเปรียบในที่ทำงานก็ให้ระวังนะคะ การงานก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะอืม อ่าในปีนี้ อ่า หลักทรัพย์ความมั่นคงเป็นยังไงนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยนะคะอืม เออความมั่นคงในช่วงนี้ปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะปรับเปลี่ยนเรื่องของที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนเรื่องของเอ่อ ทัศนคตินะคะความมั่นคงอะไรต่างๆในช่วงนี้เหมือนเหมือนว่าเหมือนตั้งเป้าอ่ะจะเป็นคนใหม่นะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยราศีพฤษภก็มีความผิดพลาดอะไรหลายอย่างทำอะไรที่ผิดพลาดมีปัญหา หนี้สินบางคนก็ติดหนี้อันนู้นอันนี้มันแบบว่าค่าใช้จ่ายมันวุ่นวายในชีวิตมาเยอะ ก็เหมือนว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะ หลักทรัพย์นะคะก็อาจจะแบบค่อยๆหาไปนะคะ ยังไม่ค่อย เอ่อก็เหมือนว่าไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยก็ยังแบบว่ายังไปเรื่อยๆอยู่นะคะ บางคนก็ยังแบบว่าเอออยากจะซื้อบ้านใหม่แต่ยังต้องรอจังหวะรอโอกาสอยู่ อยากจะซื้อรถใหม่ก็ก็ยังรอจังหวะรอโอกาส แต่ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะ บางคนนะคะ แต่บางคนดวงยังไม่ถึงจังหวะบางมันแล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะซื้อได้สำเร็จ แต่บางคนต้องรอนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะนะคะอ่า เรื่องของความรักเป็นยังไงราศีพฤษภเนาะ ความรักดีไหมความรักราศีพฤษภอืม อืมความรักนะคะ ราศีพฤษภนะบางคนก็อุเสน่ห์แรงนะคบซ้อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะโอ้เจ้าสำราญนะคะ เจ้าสำราญนะคะ ชิลๆนะคะ ไม่ค่อยวอรี่ในเรื่องของความรักเท่าไหร่บางคนก็แบบว่ามุ่งมั่นนะคะ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าความรักบางคนเนี่ยก็อ่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็เจ้าชู้มากเลยนะคะ บางคนนะคะก็จะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็จะแบบมุ่งมั่นในการหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะคะ บางคนก็แบบว่าเออ สบายสบายมาก็ได้มีก็ได้นะคะ ความรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้วอรี่นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะราศีพฤษภนะคะ อ่า ดวงนะคะโดยรวมว่าเป็นยังไงดีหรือไม่ดีนะคะ ราศีพฤษภหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่าดวงโดยรวมเนาะราศีพฤษภนะ อ่าหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบอืมดวงโดยรวมนะคะราศีพฤษภนะคะก็ถือว่าคนราศีพฤษภก็เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะราศีพฤษภนะคะบางคนก็จะมีธุรกิจหลายอย่างบางคนก็จะมีงานหลายอย่างจ็อบหลายอย่างนะคะบางคนก็ธุรกิจทางออนไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าปีปีนี้ราศีพฤษภนะคะโอกาสต่างๆก็ยังเข้ามาดีอยู่นะคะการงานนะคะก็มีโอกาสที่จะทำงานหลายอย่างนะคะหลายช่องทางนะคะขยันมากขึ้นนะราศีพฤษภเพราะว่าเหมือนว่าปีนี้ตั้งเป้าหมายจะหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะโอ้หาเงินเป็นตัวระวิงเลยนะคะราศีพฤษภจับอะไรหลายอย่างทำอะไรหลายอย่างเพื่อให้ได้เงินมานะคะ มีโอกาสที่จะมีงานหลายอย่างหลายช่องทางมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะอ่าแล้วก็ความรักนะคะตั้งเป้านะคะ บางคนก็อยากจะให้ความรักสดใสดี อยากจะแต่งงานนะคะ ก็ได้แต่งนะคะอ่าการงานก็มีโอกาสทางการงานเข้ามานะคะ ภาระก็เยอะนะ บางทีก็อาจจะเหนื่อยนะ งานเยอะ บางทีก็ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะอ่าถึงจะขยันหาเงินนะเงินนะ แต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะด้วยเหมือนกันนะอืมบางคนก็จะมีความผิดหวังด้วยในเรื่องของความรักนะคะ บางบางอย่างในสิ่งที่ตั้งใจไว้คิดคิดไว้มันก็ยังไม่ได้เป็นดั่งใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมถึงจะขอให้คนราศีพฤษภนะคะ มุ่งมั่นนะคะ เชื่อมั่นแล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาลุยในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างก็จะสำเร็จแต่อุปสรรคมันก็มีบ้างแหละมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความมั่นคงนะคะของชาวราศีพฤษภเนาะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ก็เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ